ค่ะวันนี้เราจะมาทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าที่เขาทำแป้งเขา ในแพ็กเกจก็คือมีแป้งแล้วก็มีซอสมาแล้วนะคะ พิซซ่าคิดนี่นะคะ นี่ก็คือเคบับนะคะ 20% ด้วยนะคะ ส่วนลดเคบับชิคลิงนะคะ ที่เราจะเอามา โรยหน้านะคะทำหน้านะคะทำหน้าของพิซซ่าค่ะ นี่เราก็จะทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าที่เขาทำแป้งสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แป้งสำเร็จรูปของเขาก็คือข้างล่างนี้นะคะเราก็ มา บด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 ให้แบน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 นะคะ แล้วก็ ราดด้วยซอสพริกนะคะที่มีติดมากับ แพ็กเกจเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ วันนี้เราลืมอูสนะคะลืม อูส เราก็เลยใช้อูสแผ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเคบับ ชิคลิงนะคะ ก็คือไก่นะคะ เคบับไก่ แล้วก็ใส่ ข้าวโพดลงไปนะคะ แล้วตอนนี้เขากำลังจะใส่ หอมแดง หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตู้ อบนะคะ นี่เลย อบประมาณ ตอนนี้เราเอาออกจากตู้อบแล้วนะคะ เราอบประมาณ 16 นาทีนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 200 องศา เป็นไงบ้าง น่ากินไหมคะ นี่เขาก็ได้แบ่งนะคะทำการแบ่งนะคะ
นี่นะคะหน้าตาอร่อยไหมคะ
แบ่งสิ
หน้าตาน่าอร่อยไหมคะ
น้ำลายไหลแล้วมาค่ะมาค่ะ ทำเองกินเองนะคะเนี่ย
ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาชิมมาชมพิซซ่าของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ดูบ๊ายบาย